สวัสดีครับ นี่มาทำการเข้าตอกครับมื้อนี้ ตอนนี้มาลงกระดาษทรายครับผม ขัดกระดาษทรายครับผม เพื่อความเรียบเนียนสวยของเส้นตอก และเสียงจะออกมาดีครับผม ครับ ขัดให้มือลูบได้สบายเลยครับ มือลูบเนียน บ่มีขรุขระเลยครับ เส้นเรียบเลยครับ สวยงาม เป็นความเนียนสวยครับ เส้นตอก สปริง การสปริงโตครับ เส้นตอก สปริงโตดีครับ เวลาเขย่า เดี๋ยวจะมาเข้าตอกครับ ขอเน้นเสียงเลยครับ พรานนายสิใส่แบบว่าเน้นเสียงสุดๆ เลยครับ ถ้าเสียงได้ เสียงที่หนูต้องการ มันมีเสียงเดียวเสียงหนึ่งเท่านั้นครับ อยู่ในตอก หลายคนอาจจะยังบ่ทันได้รู้ครับผม ผมก็สิบอกว่ามันเฮ็ดให้ได้เสียงหนึ่ง มันอยู่ในตอกครับ มีเสียงหนึ่ง มันสิเป็นเสียงเอกลักษณ์ของมันที่หนูเข้าดี ต้องฟังให้ออกครับผม ผมประสบการณ์ผมเคยสั่นมานะ ผมเลยรู้จักเสียงนะครับผม ผมออกหมายบ่อย ผมรู้เลยแหละ ผมเขย่าเบิ่งตอก ตอกคู่นี้ ผมเขย่าเบิ่งนี่ ผมรู้เลยว่าเสียงหนูที่เข้าดีหรือบ่เข้าดี มันเข้าอยู่ครับ เข้าทุกคู่ แต่มันสิเข้าดีที่สุด เข้าได้เนียนที่สุด เข้าได้เชื่องที่สุดนะ ผมฟังออกเลยครับ เสียงตอก ผมสามารถเฮ็ดให้มันเข้ามาแบบเชื่องๆ เลยครับผม เข้ามาให้สุด หยุดที่กับบูดเลยครับ ผมสิเฮ็ดให้มันได้จั่งซั้นเลยครับผม ถ้าบ่ได้ผมก็สิรื้อ รื้อมาขูดใหม่จั่งซี้ครับผม เส้นตอกมันสิเสียงหนาเกินไป เราก็มาขูดออกอีก ขูดออกอีก ให้เสียงมันบางลงเรื่อยๆ ถ้าตอกมันเสียงหนาๆ แล้วมันดังแสบๆ แน่ หนูมันอยากบ่อยากเข้าใกล้ปานใดครับ มันสิแล่นวนไกลๆ ถ้าออกโทนเสียงนิ่มๆ เสียงนิ่มๆ เสียงใสๆ นิ่มๆ บ่แสบปานใด หมู่นั้นล่ะครับ หนูนี่เข้ามาแบบหนูเลี้ยงเลยครับ หนูเชื่อง คลานดิ่งๆๆๆๆ มาใส่เลยครับผม มันสิแบบมาแบบบ่กระโจนมาครับผม มันสิคลานมาแบบว่า คลานลอยๆๆๆ มาหานะครับผม นี่แหละคือตอกที่หนูเข้าดีนะครับผม เป็นตอก ผมสิเน้นเสียงนั่นแหละครับผม เน้นที่สุดเลยเสียงนั่น แม่นบ่ได้ก็ขอให้มันใกล้เคียงนะครับผม แต่มันเฮ็ดยากครับ ตัวสิเฮ็ดได้เสียงนี่มันได้เองครับ มันต้องขูด ขูดแล้วก็ขูดบ่ได้ก็รื้อใหม่จั่งซั้นแหละครับผม รื้อเข้าใหม่ จนกว่าเสียงมันสิได้ครับผม ถ้าเสียงบ่ได้มันก็ มันเข้าอยู่แต่มันเข้าบ่ดีครับผม เข้าแบบระแวง เข้าแบบตกใจตื่นๆ แบบใดนะครับผม ผมสิเน้นเสียงแบบว่ามันเข้าแบบนิ่งๆ เคียงๆ ครับผม คลานเข้า คลานดิ้งๆๆ เข้ามาใส่ตอก มาหยุดเบิ่ง มาหยุดเบิ่งตอกนะครับผม นี่นะครับผม ตอกที่หนูมัน ตอกมัน หนูมันเข้าดี เสียงมันสิได้จั่งซั้นแหละครับผม แล้วก็อยู่ที่ท่านคอนโทรล เวลาสั่นก็คอนโทรล พยายามคอนโทรลเสียงให้มันได้ เฮ็ดข้อมือแบบว่าเฮาเฮ็ดข้อมือแข็งๆ มันดังบ่ดี ลองบ่ต้องเกร็งคอ กระดิกไปธรรมดา หรือว่าเอียงข้างนะครับผม เนี่ย สมมุติว่าจั่งซี้ครับผม เนี่ย ถ้าเฮาเกร็งคอใส่ เกร็งคอใส่จั่งซี้ มันปวดแขนครับผม แล้วก็เสียงมันก็บ่ดี เฮาก็เปลี่ยนแบบว่าบ่ต้องเกร็งนะครับ เฮ็ดมือเบาๆ ไปธรรมดา เสียงมันสิดีครับผม บ่ต้องไปเกร็งคอครับ เสียงมันสิดีเลยครับผม ถ้าไปเกร็งคอมันก็เมื่อยครับผม เฮ็ดให้เฮาเมื่อยคอเมื่อยหยัง เฮาสิสั่นบ่ได้โดนนะ สั่นบ่ได้หลายหมาย เฮาก็ต้องเฮ็ดตอกแบบว่าสั่นแบบสบายๆ นะครับ บ่ต้องเกร็งคอนะ เฮ็ดข้อมือขย่มขย่มจั่งซี้ครับผม ให้มันหลังรัวหน่อย ขย่มเร็วๆ ครับผม ค่อยขย่มไปก็ได้ครับผม นี่ครับผม วิธีสั่นตอก เน้นที่เสียงปีกแมลงนะครับ เสียงของปีกแมลงเข้าดีที่สุดเลย ถ้าเฮ็ดได้เสียงปีกแมลงได้ แล้วก็มีเสียงหนึ่ง เสียงไหลลิดๆ อยู่ในรอบที่สองครับ เสียงมันสิได้อยู่รอบที่สองครับผม เสียงตัวนั้นแหละมันสิอ้อนหนูอยู่ในรอบที่สอง ผมเฮ็ดให้มันได้นะ เอาครับผม นี่แหละ ผมอธิบายได้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปสอนวิธีสั่นอ้อนแบบหนึ่งจั่งใดอีก เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกครับผม สนใจทักมาได้ครับผม นี่เข้าแล้วนะครับผม สนใจทักมาครับผม เดี๋ยวสั่งไปก็บ่เข้าใจก็โทรมาอธิบาย ให้ผมอธิบายให้ฟังก็ได้ครับผม วิธีอ้อนหนู วิธีเอาหนูแคะๆ หนูเขี้ยวๆ ผมสามารถบอกได้ครับผม ผมบ่หวงวิชาดอกครับ ผมบอกเบิด หมดไส้หมดพุงเลยครับ บอกให้ได้เบิดแหละครับผม ขอบคุณนะครับ